สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวไปร้านเอเชียได้ใบกะเพรามา2กำค่ะ สาวก็จะซื้อมาทำกับข้าวตามปกตินะคะ แต่ใบกะเพราเขาจะดำเร็วแล้วก็เสียเร็ว อีกอย่างเขาก็แพงด้วยค่ะ วันนี้สาวก็เลยจะถนอมอาหารนะคะ เพื่อให้กะเพราเก็บไว้ใช้ได้นาน สาวก็จะทำเป็นซอสผัดกะเพราสำเร็จรูปไว้ค่ะ เวลาทำอาหารก็จะสะดวกและง่ายค่ะ สาวก็จะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาเด็ดเอาแต่ใบค่ะ ใบกะเพราที่สาวซื้อมาจะเป็นใบกะเพราแบบใบใหญ่นะคะ เขาจะไม่ค่อยหอมมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอยู่ที่นี่ก็มีแต่แบบนี้นะคะ ที่เขาเอามาขาย ก็ใช้เท่าที่มีค่ะ แต่ถ้าเป็นใบกะเพราเล็กๆแบบของบ้านเรา ก็จะกลิ่นหอมมากเลยนะคะ จะหอมคนละแบบค่ะ สาวก็จะมาหั่นใบกะเพราให้เขาชิ้นเล็กลงนะคะ เวลาผัดออกมาในซอสสำเร็จรูปของเราก็จะได้ชิ้นไม่ใหญ่เกินไปค่ะ แล้วก็ออกมาดูสวยงามค่ะ ใบกะเพราของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ สาวก็จะมาเตรียมพริกค่ะ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าที่แช่แข็งนะคะ กระเทียมค่ะ สาวมีกระเทียมเป็นกระเทียมแบบใหญ่นะคะ ไม่มีกระเทียมไทย ก็จะใช้เท่าที่มีนะคะ แล้วก็ใบกะเพราของเราค่ะ วันนี้ได้มาเยอะเลยเนาะ ใส่ไปทั้ง2กำเลยค่ะ ต่อมาก็จะมาปั่นพริกกับกระเทียมนะคะ อันนี้เป็นพริกที่สาวปลูกเองนะคะ สาวก็แช่แข็งไว้เนาะ สาวก็เลยจะเอามาปั่นค่ะ เพราะว่าโขกเขาจะค่อนข้างกระเด็นนะคะ ก็จะปั่นหยาบๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เวลาผัดออกมาจะได้สวยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้สุกหอมดีนะคะ ตอนผัดพริกกับกระเทียมกลิ่นจะฉุนแล้วก็จะหอมมากเลยนะคะ สาวก็จะผัดไปจามไปค่ะ สาวก็เลยต้องเปิดเครื่องดูดควันเพื่อดูดกลิ่นนะคะ จะได้ไม่จามไม่ฉุนมากเกินไปค่ะ ก็เลยจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยประมาณ2ทัพพีนะคะ ทัพพีที่สาวใช้ก็จะประมาณที่เห็นในวิดีโอเลยค่ะ ซีอิ๊วดำรสหวานอีก1ทัพพีค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็รสหวานค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวอีก2ทัพพีนะคะ ซีอิ๊วขาวก็จะให้ความหอมแล้วก็ความเค็มค่ะ สาวก็จะใช้2ทัพพีนะคะ วันนี้สาวไม่ใช้น้ำปลานะคะ เพราะว่าจะทำเผื่อไว้ให้ลูกชายด้วย เวลาเขาอยากทำผัดอะไรเขาก็เอาออกมาผัดได้เลยค่ะ น้ำปลาจะมีกลิ่นแรงนะคะ เลยไม่ใช้ค่ะ ผงปรุงรสอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เคี่ยวต่อสักพักค่ะ ให้เขาผสมเข้ากันดีค่ะ ต่อมาก็มาเติมน้ำเปล่าไป1แก้วค่ะ ต้มต่อเคี่ยวต่อนะคะ ให้ทุกอย่างสุกแล้วก็เดือดดีค่ะ ก็ชิมรสตามชอบนะคะ ขาดอะไรหรือต้องการเพิ่มอะไรก็ปรุงตามชอบค่ะ วันนี้อ่อนเค็มไปหน่อยหนึ่งสาวก็จะเติมเกลือไปอีกนิดนึงค่ะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ ซอสจะได้เข้มข้นขึ้นนะคะ เวลาไปผัดจะได้ไม่จางค่ะ ก็ปล่อยให้เขาเดือดสักพักนะคะ ให้ทุกอย่างสุกเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ รสชาติจะได้กลมกล่อมนะคะ ต่อมาก็มาใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยค่ะ ก็ใส่ใบกะเพราลงไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดกะเพราให้สุกดีนะคะ ซอสจะได้เก็บไว้ได้นานค่ะ ซอสผัดกะเพราก็กำลังเดือดผุดๆเลยนะคะ กลิ่นก็หอมมากเลยค่ะ ผัดไปจามไปนะคะ ถ้าใครอยากให้รสชาติเป็น original ก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ กลิ่นจะได้เหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะ หลังจากที่ใส่ใบกะเพราแล้วก็เดือดสุกดีแล้วก็มาชิมรสค่ะ ชิมเพื่อความชัวร์นะคะ ว่าได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วหรือยังค่ะ สาวก็ได้รสชาติถูกปากถูกใจแล้วนะคะ ก็ปิดไฟเลยค่ะ จะเทใส่อันนี้นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ อันนี้ซอสผัดกะเพรา ก็ได้ซอสผัดกะเพราที่ผัดเก็บไว้นะคะกะเพราจะได้ไม่เสียเนาะ ก็ได้ซอสผัดกะเพราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มาเยอะเลย ทีนี้ก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาจะใช้ก็เอาออกมาผัดเนาะ สียังสวยอยู่นะคะ ตอนนี้น้ำซอสก็เย็นแล้วนะคะ ก็จะปิดฝาแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นค่ะ เพราะว่าเอาวางไว้กับน้ำนะคะ เขาก็จะเย็นเร็วหน่อย ก็จะได้ปิดฝา ปิดเรียบร้อยแล้วเอาเข้าตู้เย็นเวลาจะใช้ก็ตักออกมาผสม
ซอสผัดกะเพราสำเร็จรูปก็จะเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้นานเลยค่ะ เวลาจะใช้ก็เอามาผสมกับเมนูต่างๆที่เราต้องการได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ